สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยในวันนี้เราอยู่กับคุณ Ghost Killer นะครับ เป็นโซเวียตสีฟ้าที่ฝั่งซ้ายนะฮะ สู้กับคุณอะไรเนี่ย แดนดี้ สองสามห้าหก นะครับผม เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีน้ำเงินที่ฝั่งขวานะฮะ ซึ่งผมก็จะเรียกว่าญี่ปุ่นนั่นแหละสั้นๆนะฮะ อ่ะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Cabana Republic นะครับ ไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้เป็น อ่า เกมของผู้เล่นทั่วไปนะฮะ อ่า <coughs> เป็นการเจอกันระหว่างโซเวียตกับญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่าคุณ Ghost Killer นี่คือเขาเป็นผู้เล่นที่อยู่ในเกมนี้มานานนะฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยได้ลงอีเวนต์หรอกครับ เขาจะเล่นกับพวกผู้เล่นทั่วไปหรือผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็อัพคลิปลง อ่า ลง ลงเว็บนะฮะ แล้วอัพทวิอัพไฟล์ replay ลงนะ ให้คนแบบเข้าไปโหลดดูได้อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมก็โหลดแล้วก็มา cast นะครับผม อ่า พักกันสักครู่นะฮะ หลังจากอีเวนต์ใหญ่ไปนะฮะ อ่า ตอนนี้แมงมุมเข้ามา อือหือ แล้วฝั่งสีน้ำเงินส่งโดโจคอมาเรียบร้อยครับ แมงมุมโดดใส่เลยนะฮะ แตกแน่นอนแล้วโดโจคอนี่คือกลางไม่ได้ด้วยนะ ถ้าโดนแมงมุมเข้าอย่างนี้เนี่ย เรียบร้อย ว่าไงซิกเกิลวิ่งมายิง ถ้าเป็นอย่างนี้นี่แมงมุมมันจะแตกด้วยไหม อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นไปได้แล้วก็ซิกเกิล โอ้โห ออก ออกด้านข้างนะฮะ ออก ออกตรงๆไม่ได้นะ มันโดน body block โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ยึดบ่อน้ำมันไปได้เรียบร้อยนะ แล้วตรงนี้ก็มีการพับฐานใหญ่ไปไว้ไหนเอ่ย ไหนอะ เอ็ม ซี วี อยู่นี่นะครับ Refinery คอออกมาแล้วนะฮะ ขยายฐานอย่างไวเลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อืม อือหือ ตรงนี้มีแมงมุมโดดเข้ารถเก็บแร่ไปอีก โอ้โห เรียบร้อย บึ้มนะฮะ อือหือ ก็อีกคันหนึ่งยังไงครับ แล้วทุนไม่สลับไปเป็นปืนกลนะ มันจะได้สกัดไว้ได้ โอ้ ไม่ทันแล้วครับ จังหวะนี้ แตกแล้วฮะ ซิกเกิลเข้ามายิงทหารตายแน่นอน ไม่เหลือนะฮะ ตรงนี้ยังไงโดดใส่ทหารอีก ทหารหลบได้ ตายนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน อือหือ ขึ้นโรงรถแล้วนะฮะ อย่างไวเลยนะครับ อย่างไว เสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ สีน้ำเงิน เทงุไหม ไหน ไหนขอดูหน่อยฝั่งสีน้ำเงิน ตอนนี้เงินเหลือ โอ้โห เงิน เงินหมดนะฮะ โอ้โห แล้วกด โอ้โห คุณไม่กดสร้าง unit แต่กดอัปเกรดก่อนนี่นะ เดี๋ยวสิ มันไม่ได้สิครับ อย่างนี้ ไม่มีกองทัพป้องกันบ้านนะเนี่ย แล้วตรงนี้ ฝั่งสีฟ้าสร้างท่าเรือแล้วนะฮะ ออกสติงเรย์มานะครับ มีตังหลักพันเลยนะฮะ อย่าง อย่างเยอะเลยนะครับ <coughs> เอ็ม ซี วี วิ่งมาตรงนี้มากลางตรงนี้ใช่ไหม ทำการขยายฐานบริเวณนี้นะฮะ ยังไงครับ ไม่ใช่นะฮะ จะไปไหนครับ ไม่ทราบ แต่ตรงนี้มีโรงไฟฟ้าอยู่สองโรงนะ ของฝั่งสีน้ำเงินที่ยังเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้เขาก็ยังไม่กดยอมแพ้นะ สีน้ำเงินนี่คือสู้สุดชีวิต นะครับผม ตรงนี้โรงทหารสร้าง Tank Buster มาสามคนแล้วเงินก็หมดนะฮะ นี่อ่า โอเค สร้างเสร็จจนได้นะครับ ตรงนี้ว่ายังไง อัปเกรดยังไม่เสร็จเลยนะฮะเนี่ย หรือยัง หรือยังไง ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆ อ้าว ขายทิ้งแล้วนะฮะ โอ้โห อย่างไวเลยนะ เรียบร้อย อืม อ่ะ และเนื่องจากว่าเป็น อ่า แมตช์ของผู้เล่นทั่วไปนะฮะ มันอาจจะไม่ได้เดือด เหมือนกับอีเวนต์ก็ได้นะครับ อืม แต่ว่าตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่จะ อ๋อ ไม่ได้อัปเกรดนะฮะ กดเทงโงออกมานะครับผม โอเค อย่างน้อยๆเขาก็ยังมี unit ไว้ต่อสู้ได้อยู่นะฮะ อ่า ดูทรงแล้ว เป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะฝั่งสีน้ำเงิน น่า น่าจะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะ แต่เป็นผู้เล่นที่ อ่า ฝีมือระดับกลางๆนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะเรียกได้ว่าเป็น good player หรือระดับดีขนาดนั้นนะ ดูจากสไตล์การสร้างฐานนะครับ สร้างฐานสร้างกองทัพนะฮะ เรียบร้อยโรงไฟฟ้า ยังไงก็ต้องสร้างนะฮะ โรงไฟฟ้าเพื่อที่จะเปิดเทคนะฮะ แล้วตอนนี้ยังไงสีฟ้า อืม สีฟ้าอยู่นี่นะครับ สติงเรย์มาแล้ว มาเจอกับ Tank Buster ของสีน้ำเงินแตกเรียบร้อยครับ โอ้โห ได้ยศหนึ่งบ้างเลยนะ เป็น อ่า เรือที่มีขานะครับ สติงเรย์ เอามาอีกหนึ่งลำ บึ้มสิครับ แต่ตรงนี้ยังไงซิกเกิลต้องเข้ามาเคลียร์นะฮะ แต่คุณไม่ยิง Tank Buster ก่อนนะครับ โอ้โดดใส่งี้เลยฮะ ทำให้ติด stun ไปนะครับ เรียบร้อยแตกนะฮะ แล้วว่าไงฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ ขยายฐานลงน้ำนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ อ่า จริงๆมันเหลืออีกที่หนึ่งจุดนี้นะฮะ น่าจะมาสักหน่อย แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน เอา เอา เอ็ม ซี วี มาเจอแมงมุมเข้าเรียบร้อยครับ แตกแน่นอนฮะ โอ้โห กางไม่ได้นะครับ มีแมงมุมอยู่ข้างในงี้ต้องเคลียร์แมงมุมก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ กดยอมแพ้ไปแล้วนะ อย่างไวเลยนะครับ ห้านาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Ghost Killer ฝั่ง สีฟ้านะครับผม ประมาณนี้นะ Structure ทรัพยากรอันนี้ก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับ สีฟ้ายังไงก็นำโด่งอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าโดน เอ่อ อะไรนะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่โดนสีฟ้าป่วนในช่วงต้นเกมอย่างที่เห็นไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ